ตอนกลางวันไม่ตกค่ะครึ้มๆค่ะแต่พอกลางคืนฝนตกค่ะเพื่อนๆตกไม่แรงตกลินลินนอนหลับเย็นสบายนะคะท้องฟ้าไม่มีเมฆเป็นขาวโพลนไปหมดค่ะขาวโพลนเหมือนหมอกเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆสังเกตดูสิคะ ฝนจะมาอีกเยอะเลยค่ะ ท้องฟ้าเป็นทะเลแล้วค่ะทะเลหมอก ฝนจะมาอีกนะคะเพื่อนๆยายติ๋มก็เอาภาพบรรยากาศสวัสดีที่อำนาจเจริญค่ะรายงานสดสภาพอากาศเช้านี้ค่ะเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมเลยไม่มีตะวันค่ะตาม ดอกไม้ก็สด สวยสดใสมากค่ะ ดอก พุดซ้อนของยายเพื่อนๆ ขึ้นสวยมากเลยค่ะ ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆล้มค่ะล้มเนื่องจากก็ไม่มีตะวันอีกแล้วค่ะ ตะวันไม่ขึ้นนะคะเพื่อนๆ สวัสดีที่อำนาจเจริญค่ะรายงานสดสภาพอากาศเช้านี้ค่ะเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมเลยไม่มีตะวันค่ะตามมาชมเลยค่ะ บรรยากาศมืดครึ้มนะคะ เมื่อคืนฝนตกค่ะเพื่อนๆเมื่อคืนฝนมาชมเลยค่ะ บรรยากาศมืดครึ้มนะคะ เมื่อคืนฝนตกค่ะเพื่อนๆเมื่อคืนฝนเพื่อนๆขึ้นสวยมากเลยค่ะ ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆล้มค่ะล้มเนื่องจากลมนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศสดชื่นมากค่ะ ฝนจะมาอีกเยอะเลยค่ะ ท้องฟ้าเป็นทะเลแล้วค่ะทะเลหมอก ฝนจะมาอีกนะคะเพื่อนๆยายติ๋มก็เอาภาพบรรยากาศก็ไม่มีตะวันอีกแล้วค่ะ ตะวันไม่ขึ้นนะคะเพื่อนๆ ตอนกลางวันไม่ตกค่ะครึ้มๆค่ะแต่พอกลางคืนฝนตกค่ะเพื่อนๆ ตกไม่แรงตกลินลินนอนหลับเย็นสบายนะคะท้องฟ้าไม่มีเมฆเป็นขาวโพลนไปหมดค่ะขาวโพลนเหมือนหมอกเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆสังเกตดูสิคะก็ไม่มีตะวันอีกแล้วค่ะ ตะวันไม่ขึ้นนะคะเพื่อนๆติ๋มค่ะเพื่อนๆ ดูค่ะ ดอกดาวเรืองขึ้นสวยแล้วค่ะตกรินรินตกปล่อยๆเย็นสบายหลับเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ถนนเปียกนะคะเพื่อนๆ สวัสดีที่อำนาจเจริญค่ะรายงานสดสภาพอากาศเช้านี้ค่ะเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมเลยไม่มีตะวันค่ะตามเช้ามาฝากเพื่อนๆยามเช้าวันอาทิตย์ค่ะบางคนยังไม่ตื่นนะคะก็ขอให้ฝันดีมีความสุขนะคะสวัสดียามเพื่อนๆขึ้นสวยมากเลยค่ะ ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆล้มค่ะล้มเนื่องจากยามเช้ามาฝากเพื่อนๆยามเช้าวันอาทิตย์ค่ะบางคนยังไม่ตื่นนะคะก็ขอให้ฝันดีมีความสุขนะคะสวัสดียาม ติ๋มค่ะเพื่อนๆ ดูค่ะ ดอกดาวเรืองขึ้นสวยแล้วค่ะ ฝนจะมาอีกเยอะเลยค่ะ ท้องฟ้าเป็นทะเลแล้วค่ะทะเลหมอก ฝนจะมาอีกนะคะเพื่อนๆยายติ๋มก็เอาภาพบรรยากาศ ตอนกลางวันไม่ตกค่ะครึ้มๆค่ะแต่พอกลางคืนฝนตกค่ะเพื่อนๆตกไม่แรงตกลินลินนอนหลับเย็นสบายนะคะ ตอนกลางวันไม่ตกค่ะครึ้มๆค่ะแต่พอกลางคืนฝนตกค่ะเพื่อนๆตกไม่แรงตกลินลินนอนหลับเย็นสบายนะคะลมนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศสดชื่นมากค่ะ ฝนจะมาอีกเยอะเลยค่ะ ท้องฟ้าเป็นทะเลแล้วค่ะทะเลหมอก ฝนจะมาอีกนะคะเพื่อนๆยายติ๋มก็เอาภาพบรรยากาศยังตกรินรินตกปล่อยๆเย็นสบายหลับเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ถนนเปียกนะคะเพื่อนๆติ๋มค่ะเพื่อนๆ ดูค่ะ ดอกดาวเรืองขึ้นสวยแล้วค่ะตกรินรินตกปล่อยๆเย็นสบายหลับเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ถนนเปียกนะคะเพื่อนๆท้องฟ้าไม่มีเมฆเป็นขาวโพลนไปหมดค่ะขาวโพลนเหมือนหมอกเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆสังเกตดูสิคะเพื่อนๆขึ้นสวยมากเลยค่ะ ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆล้มค่ะล้มเนื่องจาก ตกรินรินตกปล่อยๆเย็นสบายหลับเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ถนนเปียกนะคะเพื่อนๆมาชมเลยค่ะ บรรยากาศมืดครึ้มนะคะ เมื่อคืนฝนตกค่ะเพื่อนๆเมื่อคืนฝนลมนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศสดชื่นมากค่ะสวัสดีที่อำนาจเจริญค่ะรายงานสดสภาพอากาศเช้านี้ค่ะเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมเลยไม่มีตะวันค่ะตามก็ไม่มีตะวันอีกแล้วค่ะ ตะวันไม่ขึ้นนะคะเพื่อนๆฝนจะมาอีกเยอะเลยค่ะท้องฟ้าเป็นทะเลแล้วค่ะทะเลหมอก ฝนจะมาอีกนะคะเพื่อนๆยายติ๋มก็เอาภาพบรรยากาศยาก็ไม่มีตะวันอีกแล้วค่ะ ตะวันไม่ขึ้นนะคะเพื่อนๆฝนจะมาอีกเยอะเลยค่ะท้องฟ้าเป็นทะเลแล้วค่ะทะเลหมอก ฝนจะมาอีกนะคะเพื่อนๆยายติ๋มก็เอาภาพบรรยากาศยาฝนจะมาอีกเยอะเลยค่ะท้องฟ้าเป็นทะเลแล้วค่ะทะเลหมอก ฝนจะมาอีกนะคะเพื่อนๆยายติ๋มก็เอาภาพบรรยากาศยาเพื่อนๆขึ้นสวยมากเลยค่ะ ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆล้มค่ะล้มเนื่องจากเพื่อนๆขึ้นสวยมากเลยค่ะ ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆล้มค่ะล้มเนื่องจาก ก็ไม่มีตะวันอีกแล้วค่ะ ตะวันไม่ขึ้นนะคะเพื่อนๆท้องฟ้าไม่มีเมฆเป็นขาวโพลนไปหมดค่ะขาวโพลนเหมือนหมอกเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆสังเกตดูสิคะติ๋มค่ะเพื่อนๆ ดูค่ะ ดอกดาวเรืองขึ้นสวยแล้วค่ะก็ไม่มีตะวันอีกแล้วค่ะ ตะวันไม่ขึ้นนะคะเพื่อนๆติ๋มค่ะเพื่อนๆ ดูค่ะ ดอกดาวเรืองขึ้นสวยแล้วค่ะยามเช้ามาฝากเพื่อนๆยามเช้าวันอาทิตย์ค่ะบางคนยังไม่ตื่นนะคะก็ขอให้ฝันดีมีความสุขนะคะ สวัสดียาม ดอกไม้ก็สด สวยสดใสมากค่ะ ดอก พุดซ้อนของใหญ่มาชมเลยค่ะ บรรยากาศมืดครึ้มนะคะ เมื่อคืนฝนตกค่ะเพื่อนๆเมื่อคืนฝนยามเช้ามาฝากเพื่อนๆยามเช้าวันอาทิตย์ค่ะบางคนยังไม่ตื่นนะคะก็ขอให้ฝันดีมีความสุขนะคะ สวัสดียามสวัสดีที่อำนาจเจริญค่ะรายงานสดสภาพอากาศเช้านี้ค่ะเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมเลยไม่มีตะวันค่ะตาม ไม่มีเมฆเลยค่ะวันนี้ ตอนกลางวันไม่ตกค่ะครึ้มๆค่ะ แต่พอกลางคืนฝนตกค่ะเพื่อนๆ ตกไม่แรงตกลินลินนอนหลับเย็นสบายนะคะ ท้องฟ้าไม่มีเมฆเป็นขาวโพลนไปหมดค่ะ ขาวโพลนเหมือนหมอกเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆสังเกตดูสิคะ ตอนกลางวันไม่ตกค่ะครึ้มๆค่ะ แต่พอกลางคืนฝนตกค่ะเพื่อนๆ ตกไม่แรงตกลินลินนอนหลับเย็นสบายนะคะ ฝนจะมาอีกเยอะเลยค่ะ ท้องฟ้าเป็นทะเลแล้วค่ะ ทะเลหมอก ฝนจะมาอีกนะคะเพื่อนๆ ยายติ๋มก็เอาภาพบรรยากาศสวัสดีที่อำนาจเจริญค่ะ รายงานสดสภาพอากาศเช้านี้ค่ะเพื่อนๆ เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมเลย ไม่มีตะวันค่ะ ตามเช้ามาฝากเพื่อนๆยามเช้าวันอาทิตย์ค่ะ บางคนยังไม่ตื่นนะคะ ก็ขอให้ฝันดีมีความสุขนะคะ สวัสดียามเพื่อนๆ ขึ้นสวยมากเลยค่ะ ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆ ล้มค่ะ ล้มเนื่องจากหลิมค่ะเพื่อนๆ ดูค่ะ ดอกดาวเรืองขึ้นสวยแล้วค่ะ ท้องฟ้าไม่มีเมฆเป็นขาวโพลนไปหมดค่ะ ขาวโพลนเหมือนหมอกเลยค่ะเพื่อน